ยิ่งโสดยิ่งปังกระต่าย พรรณนิภาฝากผลงานอัลบั้มใหม่ 10 เพลงรวดเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องบอกว่าในตอนนี้กลับมาสู่ความโสดอีกครั้งแล้วสำหรับนักร้องสาวชื่อดัง กระต่าย พรรณนิภา ล่าสุดได้ออกมาเผยเรื่องราวความปังหลังโสดบอกเลยค่ะว่า งานนี้ทำเอาแฟนๆร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ โดยเธอนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง IG ส่วนตัวเอาไว้ว่า อัลบั้มใหม่ของกระต่าย พรรณนิภา โปรดิวเซอร์ด้วย อาจารย์จินนี่ภูไทย 10 เพลงรัวๆไปเลยค่ะ ฝากติดตามอีลาแน่เดอค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลังจากภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป แฟนๆก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว งานนี้ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องกระต่ายด้วยค่ะ